เช้านี้มาเจอดอกชบาเมเบิลออกดอกแล้วนะคะ เพื่อนๆ โอ้โห ดีใจจังเลย รอคอยเข้ามานานมากเลยนะคะเนี่ย นานมากเลยกว่าเขาจะออกดอกได้ สีสวยมากค่ะ สีเขาเป็นม่วงอมชมพูนะคะ สีดอกกับใบเหมือนกันเลยค่ะ ถูกใจมากเลยสีนี้ เพื่อนๆคะ ชบาเมเบิลเนี่ยเราปลูกไว้เพื่อทำชานะคะ สีม่วงเป็นสีที่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะเพื่อนๆ ฉะนั้นเขาจึงมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บอดอกของเขาไปทำชานะคะเพื่อนๆคะ ปลูกเอาไว้เพื่อเอามาทำชาดื่มค่ะ นี่นะคะสีม่วงนะคะ เขามีสารต้านอนุมูลอิสระมากมายเลยนะคะเพื่อนๆคะ เขามีประโยชน์เยอะมากค่ะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับการทำชาของเออดอกชบาเมเบิลนะคะเพื่อนๆ โอ้เช้านี้อากาศดีมากเลยมาเจอดอกชบาสวยมากค่ะ ดีใจจังเลยออกดอกให้เห็นแล้ว รอคอยมานานมากเลย ชบาเมเบิลนะคะเพื่อนๆคะ